สวัสดีค่ะ พวกเราสมาชิกบริษัทคอโบค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอแนวคิดในการทำธุรกิจของพวกเราค่ะ
จุดเริ่มต้นในการทำแบรนด์ธุรกิจเสื้อผ้านะคะ เริ่มมาจากพวกเราทั้ง 8 คนค่ะ พวกเราทั้ง 8 คนมีความชื่นชอบในการช้อปปิ้งเสื้อผ้ามากๆค่ะ แต่ก็ยังหาเสื้อผ้าที่ตอบโจทย์ให้กับพวกเราไม่ได้เลย พวกเราจึงมีแนวคิดมาว่า จะทำอย่างไรให้ความชอบของพวกเราทำให้เราได้ใส่เสื้อผ้าที่ตอบโจทย์ และยังเพิ่มรายได้ให้กับพวกเราด้วย พวกเราเล็งเห็นว่าในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับโรคระบาดที่ทำให้ผู้คนไม่อยากที่จะออกไปใช้ชีวิตนอกบ้าน พวกเราจึงอยากจะพลิกวิกฤตเหล่านี้ให้เป็นโอกาส สร้างแบรนด์ธุรกิจออนไลน์ เพื่อที่จะให้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าทุกคนค่ะ
ซึ่งบริษัทของพวกเรานะคะ มีชื่อแบรนด์ว่าคอโบค่ะคำว่าคอนะคะ มาจากคำว่า call center ซึ่งเป็นชื่อกลุ่มของพวกเรา 8 คนค่ะ และในส่วนของคำว่าโบมาจากภาษาฝรั่งเศส มีความหมายว่าดูดีน่ามองค่ะ
บริษัทของเรานะคะ เป็นบริษัทที่จำหน่ายเสื้ออยู่ 3 ประเภทค่ะ ได้แก่ 1. เสื้อยืด 2. เสื้อครอป และ 3. เสื้อสายเดี่ยวค่ะ ซึ่งเสื้อของเรานั้นมีความยืดหยุ่นสูง ซักแล้วไม่ยืด ไม่ย้วย ไม่หดค่ะ ใส่แล้วสบายตัวด้วยค่ะ ปัจจัยแห่งความสำเร็จนะคะ สินค้าติดตลาด เนื้อผ้ามีคุณภาพ รูปแบบลวดลาย โปรโมชั่น ราคา กลุ่มลูกค้า และการโปรโมทสินค้าให้อยู่บนสื่อออนไลน์ตลอดค่ะ
ในส่วนของ SWOT ของเรานะคะ สามารถวิเคราะห์ได้ดังนี้ค่ะ
S มาจากคำว่า strength คือจุดแข็ง จุดแข็งของพวกเรานะคะ ก็คือการสร้างตลาดออนไลน์ คุณภาพของสินค้าก็คือเนื้อผ้าลวดลาย ศักยภาพของสินค้าก็คือไม่ยับ ไม่ยืด ไม่ย้วย ไม่หด ทุกคนสามารถเข้าถึงการขายของพวกเราได้ มีการโปรโมทและการจัดทำโปรโมชั่นค่ะ
ส่วน W นะคะมาจากคำว่า weakness คือความอ่อนแอหรือจุดอ่อนนะคะ ซึ่งจุดอ่อนของธุรกิจเรานะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. การเป็นแม่ค้ามือใหม่นะคะ 2. ยังไม่ชำนาญการตลาดที่มากพอนะคะ จึงมีการศึกษาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ 3. ลูกค้ายังไม่มั่นใจในการสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ 4. สถานที่ตั้งยังไม่เป็นที่รู้จักหรือว่ายังไม่แบบเป็นที่ผู้คนพลุกพล่านมากเท่าไหร่ค่ะ
O มาจากคำว่า opportunity คือโอกาส ซึ่งโอกาสของเราจะขายในงานเทศกาล เช่น ไหลเรือไฟ วิจิตรพนม หรือที่เรียกว่าเทศกาลแห่งแสงไฟค่ะ และ T มาจากคำว่า threat คืออุปสรรคค่ะ ซึ่งอุปสรรคของเรานะคะ คือการมีคู่แข่งที่เพิ่มขึ้น ด้านการบริการ ราคาสินค้า และภาษีที่สูงขึ้นค่ะ
แผนการผลิต กระบวนการผลิตสินค้าของเรานะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. หาดีไซเนอร์ออกแบบลวดลายเสื้อตามที่เราต้องการ 2. ติดต่อโรงงาน คุยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราคา เนื้อผ้า การผลิตสินค้านะคะ 3. โรงงานผลิตตัว test เพื่อดูว่าตรงตามความต้องการที่เราตั้งไว้หรือไม่ ถ้าไม่ตรง โรงงานจะผลิตตัว test จนกว่าจะได้ตัว test ที่ตรงตามความต้องการของเราค่ะ 4. เมื่อได้ตัว test ที่ตรงตามความต้องการของเราแล้วนะคะ เราจะเริ่มสั่งผลิตสินค้าค่ะ ค่ะ แหล่งที่มาของวัตถุดิบเรานะคะ คือโรงงานผลิตสินค้า งบประมาณในการผลิตเรานะคะ โดยประมาณ 260,000 บาทค่ะ
และในส่วนของการวางแผนการตลาดของเรานะคะ เรามีการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย จุดขายหรือจุดเด่นของลูกค้าค่ะ กลุ่มลูกค้าของเราคือ วัยรุ่น นักเรียน นักศึกษา หรือวัยทำงานค่ะ จุดขายจุดเด่นของเรานะคะ ราคาถูกจับต้องได้ สินค้ามีคุณภาพ มีหลากหลายสไตล์ เสื้อผ้าไม่ยับ ไม่ย้วย ไม่ยืด ไม่หดค่ะ ระบายอากาศ ใส่สบาย มีโปรโมชั่น 7 วัน อาจจะปรับเปลี่ยนราคาตามยอดขายค่ะ กลยุทธ์การพัฒนาสินค้าหรือบริการ องค์ประกอบของสินค้า ตาเสื้อ คอเสื้อ แขนเสื้อ และเนื้อผ้าค่ะ บรรจุภัณฑ์ ถุงและกล่อง ตามสินค้าของร้านคอโบ เป็นดังนี้ค่ะ และรูปแบบสินค้าของร้านคอโบ มีดังนี้ค่ะ เสื้อยืด เสื้อขอบ เสื้อสายเดี่ยวค่ะ เราจะไปดูราคาที่เราจะขายกันนะคะ เสื้อยืด ราคา 429 บาท เสื้อขอบราคา 379 บาท เสื้อสายเดี่ยวราคา 399 บาทค่ะ
ช่องทางการจำหน่าย TikTok Facebook Instagram Line Shopee Lazada และหน้าร้านค่ะ
รูปแบบของโปรโมชั่น เสื้อยืด ซื้อ 3 แถม 1 จำนวน 20 เซต เสื้อขอบซื้อ 3 แถม 1 จำนวน 20 เซต และเสื้อสายเดี่ยวซื้อ 3 แถม 1 จำนวน 20 เซตค่ะ ข้อมูลการแข่งขัน คู่แข่งทางตรง เสื้อผ้าแบรนด์ดัง ๆ คู่แข่งทางอ้อม เสื้อผ้าตลาดนัดค่ะ การโฆษณาสินค้าผ่านช่องทาง Facebook TikTok Instagram จะเป็นการโปรโมทร้าน มีช่องทางการติดต่อ และการไลฟ์สด ทำคลิปวิดีโอ สร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับเสื้อผ้า และสไตล์เสื้อผ้าร้านคอโบค่ะ
บริษัทคอบูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ